ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ สี่ แมตช์ในครั้งนี้บทพิสูจน์นะแอนโทนี ฮัดสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศในการปลดมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะพาช้างศึกบุกถล่มชนิสไทเปไป หกต่อหนึ่ง และก็ยังคงอยู่ในเส้นทางในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะประกาศแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสันขึ้นนั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการสำหรับภารกิจแรกของฮัดสันคือการนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนาม สี่ เกมสำคัญซึ่งก็จะเป็นบททดสอบใหญ่ในการพิสูจน์ฝีมือและก็วัดใจแฟนบอลไทยทั่วประเทศโดยการนี้ก็จะมีวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนพบกับสิงคโปร์นัดเหย้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนพบกับศรีลังกานัดเยือนปลายเดือนมีนาคมเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รอการยืนยันและก็วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพบกับเติร์กเมนิสถานนัดเหย้าหากว่าแอนโทนี ฮัดสันสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องและพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ได้สำเร็จจริงก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของกุนซืออังกฤษรายนี้อย่างแท้จริงก็เป็นได้นะครับอ่าแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้เรียกว่า สี่ แมตช์นี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่า เขาจะสามารถผ่านโปร สี่ ทีมนี้ได้หรือไม่เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหากยังไงอิชิอิโพสต์เคลื่อนไหวทีมชาติไทยจะไปบอลโลกครั้งแรกปี สองพันสามสิบ พร้อมขอโทษสิ่งที่เขียนผิดไปโดยหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศในการปลดมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบแม้ผลงานกำลังร้อนแรงหลังพึ่งพาช้างศึกบุกถล่มชนิสไทเปไป หกต่อหนึ่ง ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกก่อนแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสันเข้ารับตำแหน่งตัวแทนอย่างเป็นทางการล่าสุดนั้นมาสดาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังพ้นจากตำแหน่งที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวยังคงแสดงความเชื่อมั่นในศักยภาพ ของนักเตะไทยที่จะไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในปี สองพันสามสิบ โดยอิชิอิได้โพสต์ภาพอาอาหารเช้าพร้อมข้อความที่บอกว่าวันนี้ผมก็ทานอาหารเช้าเหมือนเดิมผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี สองพันสามสิบ และผมเชื่อว่าผู้เล่นไทยมีความสามารถพอที่จะทำได้ผมจะเชียร์ทีมไทยต่อไปอย่างไรก็ตามในภาพดังกล่าวนั้นอิชิอิเขียนข้อความบนจานอาหาร ด้วยซอสนะฮะซึ่งสะกดคำว่าไทยแลนด์ผิดไปเป็นไตแบรนด์ก่อนที่จะเจ้าตัวนั้นจะออกมาขอโทษพร้อมกับระบุเป็นความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของบาสดาอิชิได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลไทยจำนวนมากที่ต่างซาบซึ้งในความผูกพันและความปรารถนาดีที่เขายังคงมีต่อฟุตบอลไทยแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกุนซือช้างศึกในครั้งนี้แล้วก็ตามทีนะครับเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเรานะฮะต้อง move on เดินหน้าต่อไปรอดูผลงานของแอนโทนีฮัดสันกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอาราชไกอัฐกรเผยรัฐบาลยังคงดำเนินการจัดซีเกม สองพันยี่สิบห้า ต่อไปในครั้งนี้อย่างไม่วางมือนะโดยอรรถกรสิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬายืนยันยังคงมีการจัดเกมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมนี้ซึ่งนายอรรถกรเปิดเผยบอกว่าเป็นเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งใหญ่ของปวงชนชาวไทยหลังจากที่สำนักพระราชวังประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาย่อมส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนรวมถึงนักกีฬาไทยในครั้งนี้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามการจัดเกมการแข่งขันซีเกมที่มีกำหนดในช่วงเดือนธันวาคมนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไปจากมติคณะรัฐมนตรีที่มีมติให้ลดและก็งดกิจกรรมลื่นเริงช่วงนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวจะดำเนินการปรับปรุงรูปแบบพิธีเปิดและก็พิธีปิดการแข่งขันให้มีความเหมาะสมในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้แล้วการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่มีการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ยืนยันว่าไม่มีการงดหรือว่าเลื่อนเกมการแข่งขันแต่อย่างใดแต่จะมีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมโดยเป็นการแสดงความยืนไว้อาลัยสวมปลอกแขนสีดำและก็งดกิจกรรมการเชียร์ลื่นเริงเพื่อจะให้เหมาะสมกับด้านของสถานการณ์ในช่วงเวลานี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวได้กล่าวปิดท้ายก็เป็นว่างานนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอริกโชเฮียตอบโจทย์โอกาสในการดึงชินแตยังกลับมาคุมอินโดอีกครั้งโดยประธานลูกหนังทัพการุด้าตอบชัดเจนไม่มีการดึงกุนซือชาวเกาหลีใต้กลับมาคุมทีมอีกครั้งอย่างแน่นอนซึ่งเอริกโชเฮียประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเผยถึงโอกาสในการดึงชินแทยังอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติอินโดนีเซียกลับมาคุมทีมกันอีกครั้งโดยเจ้าตัวได้ยืนยันกับปากว่าจะไม่มีการดึงชินแตยังกลับมาคุมทีมทัพการุด้าอีกครั้งอย่างแน่นอนเพราะต้องการเปิดโอกาสให้โค้ชรุ่นใหม่ที่มีแนวทางการนำทีมแตกต่างออกไปจากเดิมนอกจากนี้แล้วทางเอริกโชเฮียก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนจะไม่มีการเรียกนักเตะนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่เข้าแคมป์ทีมชาติและว่าจะเรียกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาทดแทนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันซีเกม สองพันยี่ ยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าชุดนี้เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ไหมตอน ยู ยี่สิบ ปีและมาเจอกันอีกครั้งใน ยู ยี่สิบสาม ปีงานนี้ต้องเอาคืนให้จงได้นะครับทีมชาติไทยของเราเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขอเปิดจำหน่ายบัตรชบาแก้วอุ่นบังกลาเทศนะเมื่องานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเปิดจำหน่ายบัตรเชียร์ชบาแก้วดวลกับบังกลาเทศฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์รายการ Women International Match วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้โดยฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมที่จะเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมและก็เชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมรายการ Women International Match พบกับทีมชาติบังกลาเทศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดโดยการอุ่นเครื่องดังกล่าวนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก่อนจะสู้ศึกมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมโดยสำหรับแฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อบัตรได้ที่จุดจำหน่ายบัตรบริเวณหน้าสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโดยมีการเปิดจำหน่ายโซนที่นั่งให้ชมดังต่อไปนี้โซน E หรือว่า อี หนึ่ง ราคาบัตร แปดสิบ บาทโซน W หรือว่า ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ราคาบัตร หนึ่งร้อย บาทในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ชบาแก้วทัพช้างศึกทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อลูกชายปิยพงษ์โพสต์ล่าสุดท่ามกลางดราม่าทีมชาติไทยเมื่องานนี้แตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนลูกชายของปิยพงษ์ผิวอ่อนได้ออกมาโพสต์ภาพล่าสุดท่ามกลางดราม่าฟุตบอลทีมชาติไทยเวลานี้โดยความเคลื่อนไหวหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศยุติสัญญากับมาสดาอิชิอิและก็แต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งหนึ่งในคนที่ถูกวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานของทีมชาติไทยและก็เป็นสภากรรมการสมาคมฟุตบอลในครั้งนี้ล่าสุดนั้นแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนลูกชายของปิยพงษ์ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจแตงโมลงปิยพงษ์ยิงแบบลอยๆว่าเขาทำกับอิชิได้เขาทำกับฮัดสันได้ทำไมเขาทำกับคุณไม่ได้ออกมาเถอะเอาออกมาเต้นกันเถอะออกมาสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยที่จะเริ่มต้นด้วยการอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของโลกการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ห้าที่โคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยซึ่งการแข่งขันทั้งสองนัดจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ สอง และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ